สวัสดีครับพบกันแล้วครับกับโอเล่บ้านนาครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ สี่สิบนาทีครับ ตอนนี้ก็เส้น บ้านถ่อนไปบ้านโนนไส้ครับผม ตอนนี้ก็พอดีจอด ซื้อโรตีครับ ข้างทางเพิ่นมาชมน้ำท่วมครับตรงนี้ มันเป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาจมมาแล้วครับสองฝั่งครับ ยาวเลยครับ เมื่อกี้ก็ถามแม่เพิ่นนะครับแม่มาซื้อโรตีเพิ่นบอกว่า ขวบบัดหน้านี่นี่ครับลึกเลยครับ สองฝั่งเลยครับ เข้าเพิ่นกับท่วมมาแล้วครับ อันนี้นะครับบรรยากาศของ น้ำท่วมนะครับมีหลายพื้นที่ครับนี่เป็นพ่อพี่น้องเพิ่นก็เดือดร้อนกันหลายนะครับเนาะ ผมขี่ผ่านมาบางหันฟังพุ่นเพิ่นก็ ว่านแหหาปลากันนะครับหลายครับไม่ได้จอดครับ พอดีมาซื้อรถตีก็ได้จอดก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องฟัง พอดีเสียงฝนก็ไม่แล้วครับฟ้าห้องแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ ไปครับ ชมบรรยากาศกันครับ เปียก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 
เปียกได้เจ้า <laughs> ไอ้เกียรติ
ฮัลโหล
โอ้ เส้นบัดโดนไส้ครับท่วมไปแล้ว
ครับ
ไอ้เกียรติเรียนนี้นะ
ครับ
ว่าบ่ได้แล้วเว้ยรถเท่านั้นมันพอดบ่ได้เว้ย
อะไรนะ
แมน
เขาไม่อยู่แล้วนี่เขาเมื่อคืนเขาไม่เข้าบ้านเขาการติดน้ำเขาเข้ามาไม่ได้แล้ว
ปาด อีกสองสามมื้อเที่ยวเดี๋ยววะนี่เสียนี่
น้ำท่วมหมดแล้วเดี๋ยวนี้ออกไปวันไหนไม่ได้เลย
อย่ามาแต่สองสามมื้อมื้อคืนนี่สิเที่ยวได้บ่
เออ
นะ ตำบลท่าลาดครับ
โอ้ ใส่เกียร์ต่ำบ่เกียร์เกียร์หนึ่งเอา
เกียร์สี่พุ่นแล้ว
ติดต่อให้
ใส่เกียร์หนึ่งเอา แม่มาใส่
เอ๊ะสันได้อยู่
เปิด
อยู่หวยฟ้าเป็นซับไหน
หวยพับถือคาคนี่นะครับเนาะวัดไอ้ทุ่งหน้าสองข้างท่านี่
เป็นทะเลทราย
ไปไปแล้วเป็นคือยังมาทะเลน้ำไปแล้วนะครับเนาะ
เป็นทะเลหมดแล้ว
นะครับ
ครับ
ปาดเปียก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 
เปียกได้เจ้า <laughs> ไอ้เกียรติ
ฮัลโหล
โอ้ เส้นบัดโดนไส้ครับท่วมไปแล้ว
ครับ
ไอ้เกียรติเรียนนี้นะ
ครับ
ว่าบ่ได้แล้วเว้ยรถเท่านั้นมันพอดบ่ได้เว้ย
อะไรนะ
แมน
เขาไม่อยู่แล้วนี่เขาเมื่อคืนเขาไม่เข้าบ้านเขาการติดน้ำเขาเข้ามาไม่ได้แล้ว
ปาด อีกสองสามมื้อเที่ยวเดี๋ยววะนี่เสียนี่
น้ำท่วมหมดแล้วเดี๋ยวนี้ออกไปวันไหนไม่ได้เลย
อย่ามาแต่สองสามมื้อมื้อคืนนี่สิเที่ยวได้บ่
เออ
นะ ตำบลท่าลาดครับ
โอ้ ใส่เกียร์ต่ำบ่เกียร์เกียร์หนึ่งเอา
เกียร์สี่พุ่นแล้ว
ติดต่อให้
ใส่เกียร์หนึ่งเอา แม่มาใส่
ครับครับครับ
แม่นรถเตี้ยบ่กล้าไป
ยังว่าขนาดอยู่นี่ยังซ้ำนี่แล้วอยู่พุ่นสิซ้ำใดสันได้อยู่
เปิด
อยู่ห้วยพับสิซ้ำใด
ห้วยพับหรือคาคนี่นะครับเนาะวัดไอ้ทุ่งหน้าสองข้างทางนี่
เป็นทะเลทราย
ไปไปแล้วเป็นคือยังมาทะเลน้ำไปแล้วนะครับเนาะ
เรียกหมดแล้ว
นะครับ
แบบไร
ปาด
ยังมามาของสาวพัดถขนาดทางนี้ยังท่วมทางนู้นกูสิไปได้บ่คิดว่า
คิดดิเด้นี่แน่นี่เบาๆเปียกแท้แล้ว
ก็บอกแล้ว
เออ ปาดดิโถ น้ำท่วม
อืมอยู่อันโนนโพธิ์บรรลุแห่งไปตะคักตัวตัวห้างตัวสามห้างย้ายแล้วย้ายอีก
เออ
ย้ายขึ้นแล้วย้ายขึ้นอีก
ใหญ่ทั้งตอบ่
เออ
ปาดมิดเลย ที่หน้าเพิ่น ปาด อืม อีกสองมื้อไปบ่ได้แล้วครับ
บ่ได้บ่ได้
เนาะตาเนาะอีกสองมื้อเนาะ
บ่ได้บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วเส้นนี้ ตัดขาจราจร
อย่ามาแต่สอง อื่นเดี๋ยว
เนาะ สิท่วมหลายปานนี้
ไปได้บ่วะ
เมื่อวานอ้ายก็มาจอดซื้อโรตีอยู่นี่บ่ทันได้ขึ้นฮอดปานนี้ซ้ำ
เออเออเออ
ก็นั่นล่ะอื่นสิไปได้บ่จะว่าแต่สองมื้อ
เออเอารถยังไป เอออาจารย์อะไรแล้วมันเดินหอดกระจวนเนาะ
ป๊าดน้ำท่วม มันทลาด นี่ครับ สั่งโรตีครับ อ่าก็เลย ระวังรอนะครับเนาะ กลับมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ น้ำท่วมครับ นี่เป็นหน้าเขาด้วยครับนี่พ่อแม่พี่น้อง หน้าเขาครับ แต่ฟังผุนจมมาแล้วครับลึกๆทั้งผุนบ่มีนะครับ ริบเลยครับตั้งแต่ต้นไม้กับหัวครับผม สู้เบิ่งครับว่าลึกส่ำไหน ผมครับ ประมาณ ท่วมลึกอยู่ครับ เขาจม คันน้ำบ่ลดอีหลีนี่เขาก็คงสิบ่รอดนะครับเนาะ มารอบนี้เป็นตาย้านแฮงครับหมู่บ้านที่ว่าอยู่ตามนาก็จมหมดแล้วครับฝั่งพุ่น ฝั่งพุ่นก็จมหลายขี่มาก็จมเหมือนกันครับ สามารถเก็บบรรยากาศ นี่นะครับผมสดๆนะครับเนาะ มาชมกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับเนาะ ของบ้านถ่อน มุ่งหน้าบ้านนอน โนนทรายนะครับเนาะบ้านโนนทรายนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ผมใส่เส้นนี้ครับในการสัญจรครับเพราะว่าเส้นสองสองหก บ้านท่าลาด นะครับไม่ใช่ครับสองสองหกบ้านท่าเจริญถูกตัดขาดครับรถวิ่งมาได้ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มาสภาพคือว่า วิ่งเส้นนี้ครับเส้น เส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าไกล กว่านิดนึงครับแต่ก็บ่ปานใดครับก็ยังวิ่งได้ครับ ก็มีน้ำที่ว่าล้นมาถนนอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ปานใดพอสัญจรได้นะครับเนาะรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งก็ได้ปกติครับ ต้องอัปเดตอีกทีนึงครับว่าคันขึ้นไหลอีกสิมาอีกบ่ครับเส้นนี้ครับหรือสึกปิดกั้นอีกนะครับเนาะ เดินทางไปจังไดกันครับครับ นี่ครับ ระหว่างรอนะครับ สั่งโรตี ตาบังไว้แล้วนะครับ นะครับ อาบังก็ทำโรตีให้นะครับ ครับ เก็บบรรยากาศนะครับว่าน้ำท่วม ก็เส้นสองสองหกก็ ไปมาหมู่บ้านนี่ก็ ไปเมื่อเช้านี่แหละครับผมไปเดินทางมาได้พ้นออกมาเส้นนี้ ก็ ยัง เป็นเหมือนเดิมครับรถใหญ่วิ่งได้ครับ รถเล็กโหลดเตี้ยวิ่งบ่ได้ครับ กระบะตัวธรรมดาวิ่งได้แต่ตัวก็จะเสี่ยงไหมครับ
ยายอยู่ยายอยู่
ครับ แล้วก็ใส่เส้นเส้นนี้ในการสัญจรหลาย
จะใครบ่
นะครับเนาะ เส้นนี้ก็ พอได้อยู่ครับแต่ทุ่งนาก็จมมาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้มันก็ ก็ถือว่า ลำบากครับในการสัญจรนะครับเนาะ เก็บบรรยากาศ เก็บเบื้องนะครับ เอ่อ ทางคุณครับจมมาได้ครับปูนลึกๆครับ ทางคุณ ยาวเลยครับยาวจนสุดสุดพุ่นนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันต่อนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับเนาะมาถ่ายทอดถ่ายทำน้ำท่วมเอ่อไถนานะครับเนาะที่นานะครับเนาะทุ่งนาของ หมู่บ้านเฮา ของหมู่บ้านเอ่อทอนนะครับเนาะ ก็ ทางปุ่นก็จะเป็นของบ้านโนนทรายก็ท่วมเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ก็สองฝั่งเลยครับยาวประมาณหลายกิโลครับน้ำท่วม ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ชมนะครับเนาะความเดือดร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศน้ำท่วมถ่ายมาหลังจากเอ่อซื้อโรตีของปูนครับ นะครับก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจในการ เทคคลิปต่อไปนะครับในการถ่ายทำอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมครับมีความเดือดร้อนอย่างแน่ครับตอนนี้ก็พยายามมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเหมือนกันนะครับเนาะ ตอนนี้ของ จังหวัดอุบลเฮาก็ท่วมหลายพื้นที่ครับนี่นะครับอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเนาะที่มันท่วมนะครับตอนนี้ก็เป็น อาจไปเป็นบ้านเรือนกับมีครับข้างในแต่ว่า แต่ว่าก็บ่หลายหลังนะครับเนาะแต่แต่แต่ว่าหลักๆก็คือเป็นนาข้าวครับ ก็น่าจะเป็น หลายร้อยไร่นะครับเนาะอาจจะเป็นพันไร่ก็ได้ครับเพราะมันสองสองฝั่งนะครับยาวกว้างยาวนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศน้ำท่วมครับตอนนี้ก็ที่ถนนก็ยังบ่ขึ้นได้ปานใดแต่ว่าต้นไม้อยู่ตรงกลางก็เครื่องต้นแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ต้องขอ จบคลิปก่อนนะครับเด้อ อ่าตอนนี้ในเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมมันสี่ค่ำนะครับเนาะ ก็ขอ ฝากกดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับเด้อขอบคุณครับ